มาพี่น้องมา กับลั่นแล้ว ได้ยินเสียงดังตับโลดเมื่อกี้ เป็นได เป็นไดพี่น้อง ไสล่ะ หนูมันหลายพี่น้อง เห็นบ่ ไสล่ะ นะครับ เอ้า ติดอีหลี ติดอีหลีพี่น้อง ติดหนู ไสล่ะ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ เบิ่ง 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 เรียบร้อยนะครับ นะครับ หนูมันหลายพี่น้อง นะครับ นี่ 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 นะครับ โอ้ย ถืกกัน ถืกกับหนีบหัวคือดีบูนี่ นี่ นะครับ น่าจะถืกกับ นั่นหัวพี่น้องเห็นบ่ นะครับ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย เห็นบ่พี่น้องนี่ กับหนีบหัว นะครับ กับหนีบหัว เบิ่งกัดอันนี้ไว้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งเด้อ นี่ พี่น้อง โอ้ย ไปเฮ็ดจั่งใดกับไปหนีบหัวเจ้าของ นี่ โอ้โห นะครับ หมานบ่พี่น้องนี่ เป็นได โอ้ อันนี้หนูอยู่ในบ้านสวนนะครับนี่ <laughs> นะครับ หนูในบ้านสวนกับดีดหัว นะครับ กับดีดหัวเพิ่น โอ้ ถ้าแม่นอยู่นำไฮ่อยู่นำนาพี่น้องเอ้ย นะครับ อันนี้อยู่บ้าน อยู่ในสวนครับ อยู่ในสวน นี่ เบิ่งติล่ะ มันโตท่อแขนผมบ่ นะครับ ตัวใหญ่อยู่เด้ นะครับ แต่ว่ากินบ่ได้พี่น้อง นะครับ กินบ่ได้ กินบ่ได้ เบิ่ง ป๊าด มันบักใหญ่แท้ นะครับ หนูอยู่ในสวนมันน่าจะอยู่ในคลองนะพี่น้อง อยู่ในนำบ้าน นะครับ อยู่นำบ้าน ตัวใหญ่อีหลีพุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง นะครับ บ่มีขวด เดี๋ยวไปหาขวดมาเทียบ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นะครับ กระป๋องเครื่องดื่ม ตัวบักอย่างใหญ่ ได้ยินเสียงกับดังทับโลดพี่น้อง โอ้ย ดักไว้พี่น้อง มันมากัดนะครับ มากัดอิหยังล่ะ พวก อาหารหมาอิหยังซี้ครับ เข้าไปกัดอยู่ในถังเลยนะครับ นะครับ โอ้ย ถ้าเป็นอยู่ท่งเบิ่งเด้เนาะ ขั่วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะ ใหญ่บ่ใหญ่หมู่เจ้าว่า ส่ำกระป๋องเครื่องดื่มอะครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง มันกินบ่ได้นะครับ เป็นหนูอยู่ในสวนนำบ้านนะครับ น่าจะอยู่ในคลอง ไอ้อิหยังเกาะ คลองน้ำนะครับผม เบิ่ง เอามาให้เบิ่งซื่อๆ มันตัวใหญ่ เบิ่ง เบิ่ง ปัดติโธ